ค่ะสกุลทิพย์ปินทจารุพัฒน์นะคะ อาชีพเป็นแม่บ้านแต่ก็ทำเครือข่ายมานะคะ แล้วก็ที่ตัดสินใจเพราะว่าเราอ่ะจะขายสินค้าทางออนไลน์ แล้วน้องก็ไปเจอเว็บอันเนี้ยค่ะ ก็มาให้ดู เราก็เห็นว่าเราอยากได้ความรู้ แล้วก็มันราคาไม่แพง เราก็เลยตัดสินใจมาเรียน แล้วทีหลังเราถึงมาทราบว่าบอกต่อแล้วมันได้เงินก็เลยแอดส่งไปเรื่อยๆอะค่ะ ก็มีคนสมัครมาโดยที่เราก็ไม่ได้รู้จักอะนะคะ สิ่งที่เคล็ดลับในการทำก็คือแบ่งปันค่ะชอบเป็นคนแบ่งปันอยู่แล้ว ชอบบอกอะไรดีๆ มีอะไรดีก็จะบอกคนอื่นค่ะ มีความสุขกับการให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้สิ่งนั้นน่ะกลับมาหาตัวเราสิ่งที่ดีๆ กลับมาหาตัวเราค่ะ ก็คิดว่า Richonnet เนี่ยค่ะ เป็นบริษัทที่ให้ความรู้และก็พัฒนาตัวเราได้เยอะมากโดยที่ผ่านทางออนไลน์ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาไปเรียน เสียเวลาไปเดินทางไปเรียนค่ะ